สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sayan Channel ครับ แมลงเต่าทอง แมลงดี มีประโยชน์ต่อ พี่น้องเกษตรกรชาวนา วันนี้ Sayan Channel จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องแมลงเต่าทองในนาข้าวครับมาติดตามรับชมกันครับ ช่วงข้าวตากเกสร จะพบเห็นแมลงเต่าทองทั้งตัวอ่อน และ ตัวเต็มวัยเกาะที่ดอกข้าว จึงถูกเข้าใจผิด จากเกษตรกรชาวนาบางคนว่า เป็นแมลงศัตรูข้าว ทำให้ เมล็ดข้าวลีบบ้างมีสีดำบ้างแต่ความจริงแล้วนะครับแมลงเต่าทองเป็น ตัวห้ำที่คอยกินเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล แมลงตัวเล็กๆและไข่ของแมลงในนาข้าวครับ แมลงเต่าทองจัดว่าเป็นแมลงที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับ ควรอนุรักษ์ไว้ หาก พบเจอในแปลงนาไม่ต้องกังวลครับว่าแมลงเต่าทอง จะเป็นอันตรายต่อต้นข้าวของเรา แมลงเต่าทองในทั่วโลกมีประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ชนิดนะครับแมลงเต่าทองจัด ว่าเป็นแมลงที่สำคัญใน ระบบนิเวศนะครับ สามารถผสมพันธุ์ครั้งเดียว และวางไข่ได้ตลอดชีวิตครับ การวางไข่ก็ วางได้ครั้งละประมาณ หนึ่งพัน ฟองเลยนะครับ ตัวเต็มวัยมีอายุเฉลี่ยอยู่ได้ประมาณสองเดือนครับ เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจหาแมลงเต่าทองกันครับ แมลงเต่าทองจะพบเจอ ได้มากนะครับในช่วงเช้านะครับพอสายไปหน่อยนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับแต่ก็ยังพอ พบเจอนะครับ ช่วงเดินหานะครับมันก็มีเรื่องเล่านะครับเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับแมลงเต่าทองนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของชาวยุโรปนะครับเขามีธรรมเนียมความเชื่อว่า หากวันหนึ่งนะครับมีแมลงเต่าทองบินเข้ามาในสวนของเขาเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีครับ ในอดีตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับปีนั้นเกิด ฝูงแมลงนะครับบินเข้ามาทำร้ายต้นส้มของ รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในครั้งนั้น ชาวสวนส้มนะครับได้สั่งซื้อ นำเข้าแมลงเต่าทองนะครับ จำนวน ประมาณ หนึ่งพัน ตัวครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับ หลังจากนั้นภายในสองปี จำนวนแมลงศัตรูพืช ก็ถูก ทำลายหายหมดไปนะครับ ต้นส้มก็กลับมาออกผลผลิตได้ดังเดิมอีกครั้งนะครับ สร้างรายได้ให้กับ ชาวสวนส้มดังเดิมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีการนำ แมลงเต่าทองนะครับ มากำจัดเพลี้ย ในสวน กัญชานะครับที่เขาปลูกกันตอนนี้เขานิยมปลูกกัญชานะครับ เนี่ยนะครับเขาซื้อกันอยู่ที่ประมาณ ตัวละนะครับ สองถึงห้าบาทนะครับ แมลงเต่าทองนะครับตอนนี้มีการซื้อขายกันแล้วนะครับ เขาใช้นำไปใช้ที่ สวนกัญชานะครับ ครับตอนนี้ผมก็พบเจอแมลงเต่าทองแล้วนะครับ กำลังอยู่ ที่ บน รวงข้าวนะครับ แมลงเต่าทองที่อยู่ในนาชนิดนี้จะถือว่าเป็นชนิด ที่เล็กนะครับไม่เหมือนพบเจอกันตาม ป่า ตามสวนผลไม้นะครับ และเขาก็จะไม่ค่อยชอบเข้ากล้องผมด้วยนะครับ แมลงเต่าทองเป็นตัวห้ำในระยะตัวอ่อนและตัวเต็มวัยสามารถควบคุมแมลงศัตรูพืชได้หลายชนิดนะครับ ก็มี เพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยแป้ง รวมทั้งไข่ของแมลงศัตรูพืชอีกหลายชนิดนะครับ เป็นวิธีการใช้ธรรมชาติบำบัด สร้างสมดุลให้กับ ระบบนิเวศในแปลงนาครับ แมลงเต่าทองถือว่าเป็นแมลงที่มีประโยชน์ต่อ ระบบนิเวศใน แปลงนานะครับดังนั้นพี่น้องเกษตรกรนะครับควรที่จะ อนุรักษ์แมลงเต่าทองไว้นะครับโดยการ ใช้สารเคมีเท่าที่จำเป็นนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงเต่าทองนั้นตาย จะได้อยู่คู่กับแปลงนาของพี่น้องเกษตรกรไปอย่าง ยาวนานนะครับก็นำมาฝากกันสำหรับเรื่องของแมลงเต่าทองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ